สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูภัคพรสุวรรณหงษ์ค่ะ กับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะ เรื่องกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ในหัวข้อสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูการเจริญเติบโตของพืชกันค่ะว่า มีปัจจัยใดบ้างค่ะ ที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือมาตรฐานว 1.2 ตัวชี้วัดว 1.2 ม 4/10 การออกแบบการทดลอง และอธิบายเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะ 1. อธิบายปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชได้ ออกแบบและทดลองเพื่อศึกษาปัจจัยภายนอกที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชได้ 3. ปฏิบัติกิจกรรม ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชอย่างรวมพลังด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจได้ 4. เขียนอินโฟกราฟิกเพื่ออธิบายปัจจัยภายนอกที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของพืชได้ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 5 เป็นผู้มีความมุ่งมั่นและตั้งใจ ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำกิจกรรมนะคะ อยากให้นักเรียนค่ะ ลองสังเกตภาพนี้ค่ะ และตอบคำถาม ภาพนี้แสดงถึงการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ตั้งแต่กระถางที่ 1 ไปจนถึงกระถางที่ 3 ค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป นักเรียนคะ สิ่งใดคะที่เป็นหลักฐานแสดงให้เห็นว่าพืชมีการเจริญเติบโต เราสังเกตได้จากอะไรคะว่าพืชมีการเจริญเติบโต จากภาพนักเรียนจะเห็นว่าในกระถางที่ 1 เมื่อเวลาผ่านไปจะกลายเป็นความสูงของกระถางที่ 3 เพราะฉะนั้นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าพืชมีการเจริญเติบโตก็คือความสูงของพืชนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะในพืชบางชนิดเราอาจจะพบว่ามีเส้นผ่านศูนย์กลางของลำต้นที่ใหญ่ขึ้นก็คือลำต้นมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ในภาพต่อไปนะคะเรามาตอบคำถามจากภาพนี้กันค่ะทุกคนจะเห็นว่าในด้านซ้ายมือเนี่ยพืช เริ่มต้นจากเมล็ดถูกไหมคะเมื่อเวลาผ่านไปค่ะจะกลายเป็นภาพขวามือภาพนี้แสดงให้เห็นว่าพืชมีการเจริญเติบโตอย่างไรคะ จากภาพซ้ายมือไปเป็นภาพขวามือค่ะ จากเมล็ดกลายไปเป็นต้นอ่อนนั่นเองค่ะ พืชมีการเจริญเติบโตนะคะจากเมล็ดกลายไปเป็นต้นอ่อนค่ะ ภาพต่อไปค่ะลองสังเกตดูนะคะมีข้อความอะไรอยู่ในภาพนี้บ้างมีลูกศรแสดงให้เห็นถึงเวลาค่ะมีข้อความที่ปรากฏคำว่าปลายยอดแล้วก็คำว่าปลายรากนะคะจากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์นะคะนักวิทยาศาสตร์พบว่าการแบ่งเซลล์เนี่ยส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชอย่างมากเลยค่ะจากภาพนี้นะคะนักเรียนคิดว่าส่วนใดของพืชคะที่พบว่ามีการแบ่งเซลล์มากที่สุด ที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตนะคะจากภาพนี้นักเรียนคิดว่าบริเวณใดของพืชที่มีการแบ่งเซลล์มากที่สุด คำตอบก็คือบริเวณปลายยอดและปลายรากนั่นเองค่ะ ในภาพนี้นะคะจะเป็นภาพตัวอย่างที่แสดงการแบ่งเซลล์บริเวณปลายยอดของพืชค่ะซึ่งการแบ่งเซลล์บริเวณปลายยอดนี้นะคะจะทำให้ลำต้นที่อยู่บริเวณด้านบนเหนือดินเนี่ยมีความสูงเพิ่มขึ้นไปค่ะในขณะที่บริเวณของปลายรากเนี่ยถ้ามีการแบ่งเซลล์ก็จะทำให้รากของพืชยาวลงมานั่นเองค่ะ เราจึงพบว่าการแบ่งเซลล์บริเวณปลายยอดและบริเวณปลายรากเนี่ยค่ะเมื่อมันมีการแบ่งเซลล์เกิดขึ้นก็จะทำให้พืชมีการเจริญเติบโตค่ะ คำถามสำคัญสำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็คือปัจจัยอะไรบ้างคะที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช นักเรียนอาจจะใช้ความรู้จากตอนที่เราเรียนเรื่องกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมาใช้ในหัวข้อนี้ก็ได้นะคะมีปัจจัยอะไรบ้างคะที่นักเรียนคิดว่ามีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ การทำกิจกรรมในวันนี้นะคะกิจกรรมของเราก็คือปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะขั้นตอนในการทำกิจกรรมนะคะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มค่ะแต่ละกลุ่มนะคะร่วมกันสืบค้นปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชและเลือกปัจจัยที่นักเรียนสนใจมากลุ่มละ1ปัจจัยค่ะ โดยปัจจัยนะคะที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชที่เราจะทำการศึกษาในวันนี้เนี่ยเราเน้นไปที่ปัจจัยภายนอกนะคะก็คือน้ำแสงสารอาหารธาตุอาหารหรือว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้แต่ละกลุ่มค่ะเขียนวางแผนการทดลองตามหัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะเมื่อเป็นการทดลองสิ่งที่สำคัญเลยก็คือการกำหนดวัตถุประสงค์ของการทดลองการกำหนดตัวแปรค่ะการตั้งสมมุติฐานรวมถึงการกำหนดวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใช้การวางแผนการทดลองการเขียนขั้นตอนการทดลองอย่างละเอียดแล้วก็จำเป็นที่จะต้องออกแบบตารางบันทึกผลการทดลองด้วยนะคะ ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้มีข้อกำหนดอยู่ว่าการทดลองนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณ2สัปดาห์ด้วยกันค่ะเพราะฉะนั้นพืชที่นักเรียนจะนำมาใช้ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้จะต้องเป็นพืชที่มีการเจริญเติบโตเร็วนิดนึงนะคะตัวอย่างของพืชที่สามารถนำมาใช้ในการทำกิจกรรมได้ก็คือถั่วเขียวหรือว่าข้าวโพดค่ะ เมื่อนักเรียน กำหนดขั้นตอนต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มค่ะดำเนินการทดลองนะคะตามแผนการที่นักเรียนได้วางเอาไว้ค่อยๆบันทึกผลการทดลองและสรุปผลการทดลองค่ะ สุดท้ายนะคะหลังจากที่เราทำการทดลองเรียบร้อยแล้วก็จะต้องมีการนำเสนอผลการทดลองค่ะหาตัวแทนค่ะผู้แทนนักเรียนที่แต่ละกลุ่มคัดเลือกมาเป็นผู้นำเสนอผลการทดลองในครั้งนี้ค่ะ คำถามก่อนการทำกิจกรรมค่ะจะมีคำถามทั้งหมด2ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือสิ่งที่นักเรียนสงสัยหรือว่าปัญหาของการทำกิจกรรมในครั้งนี้คืออะไรและข้อที่2ค่ะก็คือสมมุติฐานซึ่งสมมุติฐานนี้นะคะจะต้องสอดคล้องกับปัจจัยที่นักเรียนเลือกที่จะทำการศึกษา มีปัจจัยอะไรบ้างเมื่อสักครู่นี้นะคะน้ำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะแสงเป็นต้น มาดูตัวอย่างของคำตอบก่อนการทำกิจกรรมนะคะตัวอย่างของปัญหาขึ้นอยู่กับนักเรียนเลยค่ะว่านักเรียนสนใจปัจจัยอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นแสงแดดน้ำตัวอย่างของปัญหาที่ครูกำหนดขึ้นก็คือแสงแดดหรือน้ำมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่อย่างไรนะคะหลังจากที่เรากำหนดปัญหาเรียบร้อยแล้วเรามากำหนดสมมุติฐานกันค่ะ ตัวอย่างของสมมุติฐานในครั้งนี้ก็คือแสงแดดหรือน้ำมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชโดยพืชที่ได้รับแสงหรือได้รับน้ำจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าพืชที่ไม่ได้รับแสงหรือไม่ได้รับน้ำนั่นเองค่ะ ในส่วนของปัญหาและก็สมมุติฐาน กำหนดให้สอดคล้องกันนะคะและจำเป็นต้องสอดคล้องกับปัจจัยที่นักเรียนเลือกที่จะศึกษาด้วยค่ะ เมื่อเราทราบขั้นตอนการทำกิจกรรมแล้วเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างการบันทึกผลการทำกิจกรรมกันค่ะนักเรียน ในขั้นตอนนี้นะคะนักเรียนจำเป็นที่จะต้องเขียนปัจจัยที่นักเรียนเลือกนะคะว่านักเรียนต้องการศึกษาปัจจัยใดที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชอย่างในกรณีนี้นะคะครูสนใจเรื่องของน้ำค่ะว่าน้ำมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือเปล่านะคะหลังจากนั้นครูก็จะเลือกพืชค่ะแต่ย้ำว่าต้องเป็นพืชชนิดที่เจริญเติบโตได้เร็วนะคะครูเลือกใช้ถั่วค่ะและขนาดของถั่ว2ต้นที่เรานำมาใช้นะคะจะต้องมีขนาดที่เท่ากันด้วยค่ะนี่คือภาพตัวอย่างของต้นถั่วที่ครูเลือกใช้นะคะ ครูก็จะนำกระถางของต้นถั่วนี้ค่ะ2กระถางนี้เลยนะคะไปตั้งไว้บริเวณกลางแดดค่ะจะต้องตั้งไว้บริเวณใกล้ๆกันด้วยนะคะเรา จะควบคุมปัจจัยอื่นๆที่อาจส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชด้วยค่ะ ต่อมานะคะครูสนใจปัจจัยก็คือน้ำมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือเปล่าครูก็จะให้กระถางที่1เนี่ย รดน้ำตามปกติค่ะส่วนกระถางที่2จะไม่รดน้ำเลยค่ะและเราก็จะมาสังเกตกันนะคะว่าในต้นถั่วของทั้งสองกระถางเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันหรือเปล่าค่ะ เราจะสังเกตเป็นระยะเวลาประมาณ 5-7 วันนะคะถึงความแตกต่างที่เกิดขึ้น ตัวอย่างของตารางบันทึกผลการทดลองค่ะเราบอกไว้แล้วว่าเราจะต้องมีการออกแบบตารางบันทึกผลการทดลองด้วยเรามาดูตัวอย่างของตารางกันนะคะ ในข้อมูลของตารางก็จะประกอบไปด้วยวันที่ค่ะวันที่1วันที่2วันที่3ถึงวันที่5นะคะเป็นวันที่นักเรียนสังเกตการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองต่อมาก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงของลักษณะที่นักเรียนสังเกตได้ค่ะซึ่งเราสังเกตในกระถางถั่ว2กระถางใช่ไหมคะกระถางแรกก็คือเป็นกระถางที่รดน้ำปกติกับกระถางที่2ก็คือเป็นกระถางที่ไม่ได้รดน้ำค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างของตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ เรามาดูวันที่1กันค่ะวันแรกของการเริ่มต้นการทดลองเราสังเกตเห็นอะไรบ้างบันทึกลงในตารางได้เลยค่ะตัวอย่างภาพนี้นะคะครูก็จะเห็นว่าต้นถั่วของทั้งสองกระถางมีใบสีเขียวสดเหมือนกันทั้งสองกระถางเลยครูก็จะบันทึกว่าในกระถางที่ได้รับน้ำเนี่ยใบสีเขียวสดนะคะส่วนกระถางที่ไม่ได้รับน้ำก็ยังคงมีใบสีเขียวสดเหมือนกันในการทดลองวันที่1ค่ะ วันที่2วันที่3วันที่4นักเรียนลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างทีนี้เรามาลองดูนะคะว่าเวลาที่ครูทดลองและครูสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในวันที่2ถึงวันที่5เนี่ยครูสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างตามตารางถัดไปค่ะ ในตารางนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงที่ครูสังเกตได้ค่ะจากการสังเกตในวันที่1 2 3 4 แล้วก็วันที่5นะคะลองมาดูวันที่2 3 และวันที่4กันก่อนเลยวันที่2เนี่ยครูสังเกตเห็นว่าต้นถั่วที่ได้รับน้ำเนี่ยใบยังคงเป็นสีเขียวเหมือนเดิมค่ะใบแข็งแล้วก็รูปร่างเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ว่ากระถางที่2ที่ไม่ได้รับน้ำเนี่ยใบเริ่มเหี่ยวค่ะแต่ว่ายังคงเป็นสีเขียวอยู่นะคะส่วนในวันที่3ค่ะ กระถางที่ได้รับน้ำเป็นสีเขียวค่ะรูปร่างเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าในกระถางที่ไม่ได้รับน้ำเนี่ยจะพบว่าใบเริ่มแห้งค่ะแล้วก็เหี่ยวมากขึ้นนะคะและกระถาง วันที่4นะคะในวันที่4กระถางที่ได้รับน้ำเหมือนเดิมเลยค่ะมีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วยนะคะขนาดใบใหญ่ขึ้นส่วนในกระถางที่ไม่ได้รับน้ำนี่ใบเหี่ยวเลยค่ะแล้วก็สีเขียวเริ่มเป็นสีเขียวจางๆแล้วนะคะและนี่ก็เป็นภาพของวันที่5นะคะเราก็มาบันทึกวันที่5กันเลยสังเกตเห็นอะไรบ้างนะคะเป็นไงคะกระถางฝั่งซ้ายมือกระถางใบที่1ได้รับน้ำใบสีเขียวสดรูปร่างใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเพราะว่ามีการเจริญเติบโตใช่ไหมคะส่วนในกระถางฝั่งขวามือนะคะเป็นกระถางที่ไม่ได้รับน้ำเราก็จะเห็นว่าใบเหี่ยวแห้งแล้วก็กรอบรวมถึงใบมีสีเหลืองด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของพืชซึ่งในหัวข้อนี้ก็คือครูเลือกเป็นน้ำนะคะแล้วก็ทำการทดลองเสร็จสิ้นไปแล้วบันทึกผลได้ตามตารางที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้เลยค่ะ นักเรียนคะเรามาตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมกันนะคะว่าหลังจากที่เราทำกิจกรรมปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชแล้วนะคะเราได้ข้อสรุปอะไรกันบ้างนะคะข้อแรกเลยค่ะจากการทำการทดลองของเรานะคะสมมุติฐานที่นักเรียนได้ตั้งเอาไว้สอดคล้องกับผลการทดลองหรือเปล่าคะ ข้อต่อมาค่ะจากการทดลองมีสิ่งที่นักเรียนคิดว่าจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงระหว่างที่ทำการทดลองหรือเปล่าคะ และต่อมาค่ะในห้องเรียนของเราค่ะมีการศึกษาปัจจัยอะไรบ้างคะที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ ค่ะหลังจากที่เราทำกิจกรรมการทดสอบนะคะปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชกันไปแล้วนะคะถึงขั้นตอนของการสรุปการทำกิจกรรมค่ะ มีใครจำได้บ้างคะว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตอนที่ครูทำการทดลองครูนำต้นถั่ว2กระถางไปตั้งไว้ที่ไหนคะ ตั้งไว้ที่ไหนคะไปตั้งไว้ที่บริเวณที่มีแสงแดดทั้งคู่เลยถูกไหมคะ และจำได้ไหมคะว่ากระถางที่1ครูรดน้ำหรือเปล่า กระถางที่1ครูรดน้ำปกติเลยใช่ไหมคะแล้วกระถางที่2ล่ะคะแตกต่างจากกระถางแรกอย่างไร กระถางที่2เราไม่ได้ใส่น้ำลงไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยที่เราสามารถสังเกตได้ชัดๆเลยนะคะที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชจากการทดลองที่ผ่านมาก็คือทั้งแสงแดดและน้ำค่ะช่วยให้พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้อย่างปกติเลยนะคะตามการทดลองเมื่อสักครู่นี้ค่ะ สรุปผลจากการทดลองไปแล้วค่ะมาขั้นตอนต่อไปของเราค่ะตอนต้นนะคะเราได้ถามคำถามสำคัญกันเอาไว้ค่ะว่ามีปัจจัยใดบ้างนะคะที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชถึงเวลาตอบคำถามแล้วค่ะทุกคนมีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช อันแรกคือน้ำใช่ไหมคะที่ได้จากการทดลองเมื่อสักครู่นี้ต่อมาคือแสงแดดค่ะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ รวมถึงแร่ธาตุด้วยนะคะนี่คือปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชแต่ปัจจัยพวกนี้นะคะจัดเป็นปัจจัยภายนอกนะคะนักเรียนที่ส่งผลให้พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้อย่างปกติค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เมื่อได้ผลการทดลองแล้วสรุปความรู้แล้วมาร่วมกันออกแบบอินโฟกราฟิกกันค่ะ อินโฟกราฟิกสำหรับวันนี้นะคะก็คือเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ ประกอบไปด้วยหัวข้อย่อยดังต่อไปนี้ค่ะ แสง น้ำ ธาตุอาหาร และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อได้หัวข้อที่สำคัญแล้วเราจะมาจัดทำเป็นชิ้นงานค่ะเป็นแผนผังอินโฟกราฟิกกันค่ะ เกณฑ์การให้คะแนนค่ะหลังจากทำแผนผังอินโฟกราฟิกเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูเกณฑ์การให้คะแนนกันค่ะว่าประกอบไปด้วยรายการประเมินอะไรบ้าง 1. สำคัญมากเลยค่ะด้านเนื้อหานะคะ 2. ด้านการออกแบบค่ะและการประเมินในแต่ละด้านจะมีระดับการให้คะแนนก็คือ3คะแนน2คะแนนและก็1คะแนนตามลำดับค่ะนักเรียนสามารถดูเกณฑ์การให้คะแนนตามตารางนี้ได้เลยนะคะ ว่าทำอย่างไรถึงจะได้3คะแนนทำอย่างไรได้2คะแนนหรือได้1คะแนนค่ะ หลังจากนั้นนะคะเรามาสรุปสิ่งที่เราเข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันสักนิดนึงค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะมีปัจจัยอะไรบ้างจากการทดลองได้แก่แสงน้ำธาตุอาหารก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะซึ่งปัจจัยที่เราได้กล่าวมาในตอนต้นเนี่ยค่ะล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชทั้งสิ้นหากพืชขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งไปอาจส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชที่ผิดปกติไปได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างแผนผังอินโฟกราฟิกกันค่ะนี่คือผังอินโฟกราฟิกที่ครูได้สร้างขึ้นนะคะประกอบไปด้วยปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชได้แก่แสงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้ำแล้วก็ธาตุอาหารในภาพนี้แถมตัวอย่างของแร่ธาตุมาด้วยนะคะก็คือฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วก็ไนโตรเจนค่ะซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญค่ะที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชภาพนี้เป็นอย่างไรบ้างคะตั้งแต่เมล็ดจนถึงต้นอ่อนรวมถึงมีปัจจัยที่สำคัญที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของพืชด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อนักเรียนสร้างแผนผังอินโฟกราฟิกของนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาร่วมกันสะท้อนความคิดค่ะผลการศึกษานำเสนอผลงานรวมถึงหาจุดเด่นและจุดที่นักเรียนควรต้องปรับปรุงค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนคัดเลือกผลงานดีเด่นค่ะจัดแสดงเป็นป้ายนิเทศหน้าชั้นเรียนนะคะเพื่อที่เผยแพร่ความรู้ให้กับนักเรียนในชั้นเรียนอื่นๆค่ะ ทุกคนคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชไม่ว่าจะเป็นแสงน้ำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือแม้กระทั่งแร่ธาตุซึ่งปัจจัยเหล่านี้จัดเป็นปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช และนี่ก็คือทั้งหมดในวันนี้ค่ะในเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ